ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการเติมแล้วนะครับ เราก็มีเหมือนเดิมนะครับ มีแค่ กากมันอบแห้งนะครับ แห้งมากๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่พล พัทยาอีกครั้งที่ กรุณาส่งกากมันอบแห้งตัวนี้มาให้ผมได้ใช้นะครับ ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะ แล้วก็มีหัวอาหารเหมือนเดิมนะครับ มีเพื่อนๆถามมาบ่อยเลยว่าอ้าวแล้ว อี เอ็ม ใส่ไหมครับ กากน้ำตาลใส่ไหม ผม บอกไว้อีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้เลยนะครับ ว่าผมใช้แค่นี้นะครับ ไม่มี อะไรที่ใส่เพิ่มเติมไปจากนี้ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ผมใช้ยังไงผมก็ ทำให้เพื่อนๆดูอย่างนั้นเลยนะครับ ใช้สองอย่างนี้แค่นั้น แค่นี้เองนะครับ เรามาผสมกันเลย เราจะเริ่มด้วย อันนี้เราไว้เติมรอบแรกนะครับ เราก็จะใช้ ประมาณ สามขีดนะครับ อืม สามขีด ผมก็กะกะเอาเนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ สามขีด แล้วก็ หัวอาหาร หัวอาหารตอนขุนเนี่ยผมจะใช้ ประมาณสี่ขีดเลย จะใช้เยอะกว่ากากมันด้วยนะครับ แล้วก็ นี่ให้มันเข้ากันนะครับ ให้มันเข้ากัน อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตามสูตรที่ผมได้บอกไปนะครับ เอาอาหารหมูบวกกับ กากมันแล้วคูณสามจะได้เป็นปริมาณน้ำนะครับ ตะกี้เราใช้กากมันสามอาหารหมูสี่นะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เอาเจ็ดคูณสาม สองจุดหนึ่ง เราก็จะใส่ใส่น้ำประมาณ สองจุดหนึ่ง ลิตรนะครับ ก็คือประมาณขันครึ่ง หนึ่งขันแล้ว นี่นะครับ ประมาณขันครึ่ง สูตรมันเป็นแบบนี้นะครับ สูตรเป็นแบบนี้ เราจะทำสัก เราก็จะทำให้ ให้หมดทั้งสามกระมังนี้เลยละกัน เหมือนเดิมนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ เวลาใช้เนี่ยต้องต้องระวังควรจะมีผ้าปิดจมูกนะ แต่ผมลืมเอามานะครับ อืม ก็หัวอาหาร ผมทำสักสองกระมังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป หัวอาหารประมาณสี่ขีดนะครับ คนให้เข้ากัน สังเกตว่าเติมรอบแรกเนี่ยผมยังไม่ใช้เปลือกมะพร้าวนะครับ เพราะว่า เปลือกมะพร้าวในกระมังฟักเนี่ย ยังมีเยอะอยู่ ถ้าเราเติมเปลือกมะพร้าวไปอีกเนี่ย เปลือกมะพร้าวเยอะเกินเนี่ย อาหารจะสาบด้วงจะสาบนะครับ ก็เหมือนเดิมน้ำประมาณขันครึ่ง ใส่ลงไปเลยนะครับ มันจะท่วมก็ช่างมัน เดี๋ยวมันจะดูดแห้งไปเองนะครับ ถ้าเป็นเพื่อนๆที่ใช้หัวอาหารแบบทั่วๆไปนะครับ ก็รอ ใช้เวลานิดนึง ในการให้หัวอาหารมันละลาย ในการให้มันแบบเซ็ตตัวด้วยนะครับ ให้น้ำมันเซ็ตตัวด้วยให้หัวอาหารละลายด้วย แต่ผมเนี่ยผมใช้หัวอาหาร ยี่ห้อที่ละลายน้ำไวนะครับ แป๊บเดียวมันก็ละลายหมดแล้ว ฝุ่นเยอะมากครับ ทีนี้เนี่ยได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะเอาด้วงเนี่ยมาคว่ำบนเลยก็ได้ หรือเราจะ คลุกมันอีกหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับ ให้มันเข้ากันให้ดีกว่านี้ อาหารจะออกมาสีนี้นะครับ อย่าให้อาหารเนี่ยสีขาวจั๊วนะครับ ถ้าสีขาวจั๊วเนี่ย โปรตีนมันจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวอาหารมันจะเปรี้ยวและด้วงมันจะ ตัวยาวๆ ตัวมันจะไม่อ้วนกลมนะครับ ตัวไม่สวย พยายาม พยายามใส่หัวอาหารให้ได้สัดส่วนตามที่ผมเนี่ยทำให้ดูนี้นะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเราก็จะ ลงมือเลยนะครับ คว่ำเลย เนี่ยเปลือกเปลือกมะพร้าวในนี้ยังมีเยอะอยู่นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้อง ใส่เปลือกมะพร้าวลงไปในอาหารที่เราผสมใหม่ในการเติมรอบแรกนะครับ ในการเติมรอบต่อต่อต่อไปเราก็ค่อยมาพิจารณาดูเป็นกระมังไปว่า จะต้องเพิ่มเปลือกมะพร้าวไหมนะครับ ปึ๊บ ดูนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวพอเติมรอบสองเนี่ยเราต้องแบ่งเป็นสองกระมังนะครับ เพราะดกด้วงมันดกเกินไป มันดกเกินไปนะครับมันเพียบเลย ก้อนเลยนะครับ แมงยังหลงเหลืออยู่ รอบแรกเราก็อย่างนี้ได้เลยครับ เติมบนไปได้เลย เนื่องจาก กากมันเนี่ยมันมีแป้งเยอะกว่าสาคูนะครับ รอบการเติมอาหารของด้วงที่เลี้ยงด้วยมันเนี่ยก็จะ ยาวกว่าสาคูน้อยกว่าสาคูนะครับคือระยะเวลาในแต่ละรอบเนี่ยจะยาวกว่าจำนวนการเติมเนี่ยจะน้อยกว่า เราเติมรอบนี้ไปแล้วเดี๋ยวเรา อีกอย่างน้อยสิบวันนะครับกว่าเราจะมาเติมอีกรอบหนึ่ง เติมรอบหน้าก็ด้วงจับได้เลยนะครับเติมสองรอบก็จบเลย ก็ถ้าผมไม่ลืมนะครับเดี๋ยวอีกประมาณสิบวันเราก็จะมาตามชุดนี้ต่อในการเติมอาหารรอบสองนะครับยังมีตัวแบบ หลงเหลืออยู่ก้นกระมังนะครับเราก็กวาด กวาด ตัวเล็กๆก็ยังมีนะครับหลงเหลืออยู่ก้นกระมัง ตัวเล็กๆเลย เราก็กวาดใส่ไปให้หมดนะครับ อาหารจะสีประมาณนี้นะครับ สีขาวจั๊วนั้นไม่ดีนะ นี่คืออาหารเก่าที่อยู่ในกระมังด้วงครับสีจอกเทาๆกลิ่นหอมนะครับ ดมให้ดูเลย กลิ่นหอมนะครับ กลิ่นจะหอมอาหารหมูนะครับ ใครที่เลี้ยงแล้วกังวลว่า จะมีกลิ่นรบกวนนะครับถ้ามีกลิ่นแสดงว่าทำผิดนะครับทำผิดสูตร ถ้าทำถูกสูตรจะต้องไม่มีกลิ่น เสร็จไปนะหนึ่งกำมังเดี๋ยวทำอีกกำมังให้ดูอีกกำมังหนึ่งนะครับ ตั้งยาวไปเลยนะครับอย่างน้อยสิบวัน อาจจะสิบสอง สิบสามวันก็ได้ กว่ามันจะกินหมดนะครับอาหาร นี่ก็อีกกำมังหนึ่งนะครับ เซตตัวเรียบร้อยเราจะใส่ลงไปเลยก็ได้นะครับเอาด้วงใส่ลงไปเลยก็ได้ ไม่ต้องคลุกมันอีกทีก็ได้เพราะเดี๋ยวด้วงมันก็ลงไปคลุกเอง อ่าเนี่ย กำมังนี้เป็นเปลือกมะพร้าวชิ้นเล็กนะครับแต่กำมังตะกี้เปลือกมะพร้าวชิ้นใหญ่แล้วก็ใส่ลงไปเลย ดูนะครับลงมาเนี่ย ด้วงเป็นกองๆเลย ด้วงเป็นกองๆเลย ดกมากนะ ดกมากนะครับเหมาะที่จะไปทำกำมังฟักมากๆเลยนะครับ ดกมากๆเลย เห็นแล้วชื่นใจ เสร็จแล้วอืมเสร็จไปอีกหนึ่งกำมัง ทำให้ดูสองกำมังแค่นี้นะครับเพราะว่ามีร้อยกำมังก็ทำเหมือนกันทั้งร้อยกำมังนะครับ เดี๋ยวในนี้ยังไม่หมดเอาให้หมดก่อน คลิปนี้ภาพอาจจะไม่ค่อยนิ่งเพราะว่า ขาตั้งกล้องเจ๊งไปแล้วนะครับสั่งอันใหม่ยังไม่มา สาเหตุที่เจ๊งเพราะว่า ทำหล่น ทำขาตั้งกล้องหล่นแล้วหัก โอ้โหอาหารอาหารหอมนะครับ หอมอ่อนๆ เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามนะครับ เปลือกมะพร้าวเราแห้งเนาะ เปลือกมะพร้าวแห้งเราเติมน้ำหน่อยดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้เปลือกมะพร้าวไปดูดน้ำ เดี๋ยวอาหารเราจะไม่มีใย เติมน้ำเผื่อเปลือกมะพร้าวนิดหนึ่ง อันนี้ด้วย แห้งเหมือนกัน เติมน้ำเผื่อเปลือกมะพร้าวนิดหนึ่ง เลี้ยงด้วยมันเนี่ยไม่ต้องกลัวแฉะเลยนะครับ ถ้ามีใยมีน้ำมีความแฉะ ก็คือดีเลย เลี้ยงด้วยมันครับ โอเค จบไปอีกหนึ่งคลิปนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ เติมอาหารด้วงที่ขุนด้วยกากมันอบแห้งนะครับ ด้วงรุ่นนี้ขุนไว้ยี่สิบวันแล้ว นะครับ วันนี้เรามาเติมอาหาร เออไม่ใช่ด้วงรุ่นนี้ฟักไว้ได้ยี่สิบวันแล้ว วันนี้เรามาเติมอาหารกันนะครับ ก็อย่าง ทำแบบที่เห็นเลย ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง คลิปนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เข้ามาดู แล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยู่ไกลจาก การ ซื้อสาคูนะครับ ก็สามารถใช้ เป็นมันได้นะครับ เป็นกากมันได้ ได้หมดเลยนะครับ ถ้าเราเข้าใจ ระบบ ส่วนผสมนะครับ เราก็สามารถใช้พวกนี้ได้หมดเลย ยกเว้นว่าอาหารบางประเภทที่ไม่มีสารอาหารไม่มีแป้งก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต่อให้เรามิกอาหารเก่งยังไง แต่ถ้าอาหารนั้นไม่มีแป้ง อย่างเช่น ที่เราเห็นกันอย่างเช่นหยวกกล้วยอย่างนี้นะครับ เรามิกยังไงก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาหารเนี่ยมันไม่มีแป้ง มันไม่มีอาหาร ที่เป็น ธรรมชาติของด้วงนะครับ ก็ไม่สามารถใช้เลี้ยงได้ มันจะเน่ามันจะเหม็นนะครับ ด้วงอ่ะมีแหละ แต่ว่ามันเลี้ยงแล้วมันไม่คุ้มนะครับ แล้วมันก็จะกินไม่ได้ด้วย มันเน่ามันเหม็น ก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ดูแล้วนะครับ อยากจะทดลองเอาไปเลี้ยงดูนะครับ อาจจะชอบกินหรือว่าอาจจะ อยากเอาไว้เป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวนะครับ เล็กๆน้อยๆก็ได้ หรือถ้า เรามีความสามารถในการ ขายนะครับ เราก็สามารถเลี้ยงเยอะๆได้เหมือนกัน ก็ทางอิทธิพัทธ์ฟาร์มนะครับ มีชุดทดลองเลี้ยง สำหรับให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปศึกษาเอาไปฝึกเลี้ยงกันนะครับ หนึ่งชุด สามร้อยบาทนะครับ สี่ชุด หนึ่งพันสองร้อย ลดเหลือ หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งชุด สามร้อย สี่ชุด จากราคา หนึ่งพันสองร้อย เหลือ หนึ่งพัน สำหรับคนที่โอนเงินก่อนนะครับ ส่วนใครที่สะดวกให้เก็บเงินปลายทางก็ สามชุด เอ่อ หนึ่งชุด สามร้อยสามสิบ สี่ชุด หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้ สนใจก็โทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด หนึ่ง หก สี่ เก้า ห้า หนึ่ง หรือว่าจะเอาเบอร์โทรนี้นะครับ ไปแอดไลน์แล้วก็ทักมาทางไลน์ก็ได้ หรือว่าใครที่ถนัดใช้ Facebook ก็ เข้าไป แอด Facebook ผมแล้วก็ทักแชทมาได้ทาง Facebook อิทธิพัทธ์ทวีธนวงศ์ตามที่ขึ้นข้างล่างนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมกัน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามขอความอนุเคราะห์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ